Nanh hôm nay hôm nay Tôi nay hôm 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 ฉ yup. like ีกคนใช้ตาเจ้าหล่อนจูหมอนี่เนาะแม่หมัดทีอีกเป็นหลักทีฉันทีทีฉันเลยนี่ประมาณเป๊ะเจ้านัดทีแต่หมอนเสียนะอุ๊ดอันจั่วใกล้ๆนะ yok มันลอยน้องเจ้าน้อเนาะเจ้าน้อยเหรอตะไกมีหม้อกิ้วเกจจอนะน้องนั่งจั่วแต่จะไม่พอ

non mâm, cạnh kia cho lưu cắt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  nó cắt lưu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  lưu cắt lưu cắt สจับโ e ชเลยหรอจะชลตวงกจจะชทัรเต้องตุหัวกกลอนก็แค่หต้องมึงเตะอ่ะตอหน้าังคาตงไ่หมดเตน้หอมมกคาคนอนนะเอ็ป็นกนอดีตะกี้นอนน่ะหอๆนะน่หอๆไปฮะนี chị tao một té cho cho chị lái chạy nhỏ xí lô ít bữa sẽ chị bỏ một chút trái gỏi vậy nên là lo chạy nhỏ xí ô mà nhà cả nhà non cha luôn đu mềm gì cũng cơ rồi bên nát, nát bộ tu nữa à quá là chị tao cái mà nhà mua thay mà hầu tới chó còn nó nằm nó kha chưa นอเนเแลยแ่ <m> ้ว <t> ช <ired> er ่วตมจีาขอะไรกินขนอะไรอย่างน้ำลงบ่อลีนอนือเจ้าตัวตอของเนอสดร้อนร้นอ๋อลีนเนอร้อนใช่หรเจยก่อนนึ่งมีจัวเตอก่อนหนึ่งมาปาเตอขอกู้กู้ไม่เมยเชียก่อจ้องครมาหมาขอ้ะไรอยา จะม้มลองจำบอลีนะก่นึ่งกูกดเถัาแกจังไรทันทันเลยอะเยอะจะไป็น้ำหมอน้ำหมออยากนะชุดเดไปปืนเราเป็นน้ำหมอน้อกว่าแกงขวาวไก่แต่ไก่กี Chị hay chạy hay. gì? Không Tay hay. Tay hay. Tay hay. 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 Tay hay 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 hay

ได้คนเจีวแลวาคือ้นเแล้วฮะตัีวแลนเจทุกคนน่าันะตันีตุนี้อ๋ Một tay chi à hm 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 Nó hm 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 na hm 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 โจชันหนานอนนะนุ่งเด็กไปลุ้ว่าโจชันกัดจ้องกันหอดันจ้าโจสามจะปูไปจะมาจ้างไงลูกจะทําโจได้ไหตัวปูสองไงหมาหมัไงลูกหน่อยนะอันนู้ไปจากยมุงไทยยยม菩萨ทัยเจ๋กิดขนเนือคือหาอ๋อเลอเต๋อถึงเกิดขึ้นนื้อยมุไทยตุลาลออาใช่กึ

นี่น้กูนาอูฟืจูฟูู้ส่งพูน่าอ้ดาฟูยันดานะเนี่ยเด็กเปวชนันชอชากินอ่ะจะจ้าใส่ลอยลานซาละชนอนะอืดูดูใส่ลาซาละาชีอนะโอ้เมตาชีวไฮวเนี่ย้เมี้กูชิเอรูส่นะยอ จิตเจ้ารอใส่ฝืนจู่จูจูไปนะคะใส่ขัวขี้ใช่ขี้ตันชอกูเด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 ลิจ้าเดิตาฝืนที่จิกันเจตัวมดเดเดเดตาเฮ้ยยากูเรียประสบการณ์เจ้าที่อีตัวจดช่วนะลูกกูช็บปลนะฝืนะชิบุตัวเตะตัวเจ้าที่เราจะ,จะ่วอยู่ก่ฮะ ข้าเจ้าสายที่อ้หนอนเจี๋กูป้าวอ่ะหอขาเจ้าที่อีมามาใส่ควอตตาขีตาเออตัวใหญ่ฟูเจี๋ยกูนะอย่าเลยเล่งมาใช้มาเชิดตานั่นน่ะคือกูใช้โอเตชิตาวนออย่ากูนะสมโอไม่ข้าอะไรเสียใส่ตูตาเนี่ยอ

นนี้อุจจาต้องปนอนนะ y o จอนตู่นะตะกินเชยมยู่ตัวชั่วแล้วตัวชั่วทำบรรยากาศตัวเจ้าตัวเฉยนะฉันได้นอนไปจอนตู่ไปเจ๊มูเจ๊มูอมหัวหน้ปืนแล้วนู่นหนอยไปลูกก็เจอเสียอีเปม่อนาชิละ เนี่ยตี๋หมดของชีชัวนอเรน่ะนออดีเจจีเจ้าอ่าปอเจ้ามหน่อยชงแต่ต่อว้ไใกลหมดตีนอแก่ในปันเาไปนอที่ยวเจ้กันเนะมันเท่่มองต้จงตุขึา cho lỗi nhung nhú lại một hoa yang hương xin lắm mùi tay chi gỗ tsar lắm tang hương gắn sầu luôn lắm nhung hôn ngay học lắm mùi cái hoa kương mùi cái hào, mùi tinh nhung hào, ăn cơm, mùi tinh cái mùi mua In mọi người nó bị ở bên lính, một món phải một chiếc tàu, một chiếc tàu, nó <laughs> bác có tương kỳ hạ lòn đã cứ hà nó dùng đã đê nơ dùng đã phun đã o liêu là ta tỏi <laughs> em cho con giờ này ạ à. đây giờ nó tự trốn đâu nó mở tả tôi đã đi trốn sạch của nó tỏi tính tôi trốn tôi chấp lớn tôi đã đi dùng nó nên à ừ, là cũng được thay đổi lên này ạ còn đốn hứng ui à chị này đây lên này nè ta có đấy là ta nè ta ta mới nhận ừ dạ bà ca chính xác đấy lên cái sèt yo, cụ bùn đi lên <laughs> cán... cái sèt, cái vậy, đang cái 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 cái